อ่ะ ก็คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งเฟืองเด้อพี่น้อง ก็สวัสดีนะครับเด้อ ยังมาพบพ้อกับช่องพ่อน้องแป้งอีกเช่นเก่า เวลาเก่าเวลาเดิม คลิปนี้สิพาขึ้นมาเบิ่งเฟืองนะครับนะ เฟืองเป็นพวกเป็นอะไหล่การเกษตร เป็นพวกอะไหล่พวกไอ้ที่เฮ็ดเกี่ยวกันกับพวกทุกอย่างครับ พวกรถเกี่ยวข้าวแหน่ รถเกี่ยวข้าว แล้วก็พวกเกี่ยวกับพวกเครื่องจักรอะครับ มันเป็นพวกโมเล่ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะครับบัดนี้ นี่ครับ มันจะเกี่ยวกันเนี่ย เป็นพวกโมเล่ ร่องเดี่ยว ร่องเดี่ยว ร่องคู่ สามร่อง สี่ร่อง มีหมดครับ เป็นร่อง B ร่อง A นี่ครับ เอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับพวกรถเกี่ยวข้าวจั่งซี้ พวกรถเกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้ พวกนี้ก็เป็นพวกเฟืองสแตนเลส ลูกปืน มีทุกยี่ห้อ มีทุกขนาดครับ ไอ้เฟืองสแตนเลสคือกันนะครับ โมเล่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างครับ ผู้ใดต้องการเอาไปริดเครื่องจักร พวกเครื่องเกี่ยวข้าวจั่งซี้ พวกเครื่องเกี่ยวข้าว พวกโมเล่ตัวใหญ่ๆ จั่งซี้ โอ้ย มีหลายครับ เป็นพวกเฟืองสะพานแหน่ นี่ครับ เฟืองสะพาน เนี่ย ที่เขาเฮ็ดพวกรางประตูแหน่นะครับนะ รางประตู หลายสิ่งหลายอย่างครับ โมเล่ ครับ ผู้ใดอยากสนใจอยากได้ก็โทรเข้ามาหาพ่อน้องแป้งได้เลยครับว่า 0984519737 โทรมาสอบถามได้ครับ ส่ง ขนส่งก็ได้นะครับ ได้โอนเงินมาปั๊บ ก็ส่งให้ปั๊บทันทีเลยนะครับ ของมีหลายกว่านี้ครับ ของแต่นี่เอามาเก็บชั้นสอง ของมันอยู่ข้างล่างพุ้น เป็นพวกเฟือง พวกโซ่ พวกหยังมีหมดทุกอย่าง โมเล่หลายขนาดหลายอัน เป็นร่องเดี่ยว ร่องคู่ รูเท่าใดก็ รูเพลาเท่าใดก็โทรมาสอบถามได้ครับ มาถามก่อนก็ได้ บ่เป็นหยัง นี่ครับ เป็นพวกเฟืองสแตนเลสแหน่ แล้วก็เป็น นี่ครับ เป็นพวกเฟืองดอกจอก เวลาเฮาขบกันมันก็หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเนาะ นี่มันก็สิขบกันแล่นซี้แหละครับเนี่ย เฟืองดอกจอกหนึ่งต่อหนึ่ง มีหลายไซส์หลายขนาดครับ มีหลายไซส์หลายขนาด เป็นอันนี้แบบบ่ชุบ คันมันเป็นแบบชุบมันสิเป็นแบบนี้ครับ สีดำ พวกชุบนะครับ เป็นพวกเล่ โมเล่เฟืองคู่ครับ พวกนี้เป็นเบอร์ 50 60 เฟืองคู่มีหลายขนาด อันนี้เป็นพวกเฟืองคู่ชุบแข็งครับ หลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างครับ นี่ก็เป็นเฟืองขบ มีหลายรุ่น นี่เป็นเฟืองเบอร์ 25 อยากได้หยังสอบก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ ราคาเถ้าแก่เพิ่นเป็นกันเองครับ สอบถามกันได้ ขาดเหลือหยังก็สอบถาม เป็นลูกปืนตุ๊กตา มีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มาโทรมาสอบถามได้ เป็นพวกเฟือง มีให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วพวกนี้เป็นพวกเฟืองคู่ แม่นหยังนี่เนี่ย มาหาของให้ลูกค้าพร้อม ผมก็เลยถ่ายให้เบิ่ง มาของหาของให้ลูกค้า โอ้ มีหลายพี่น้อง หมดเลย ร่อง A ร่อง B ร่อง C ร่อง D มีหมด เป็นพวกเฟืองแข็ง มีทุกเบอร์ครับ มีทุกเบอร์นะครับ โอ้ย หลายพี่น้อง เฟืองก็อยู่ข้างล่าง ลูกปืนก็หลาย มีหยังก็คือ เป็นพวกนี้ว่าไปเฮ็ดหยังแหน่ ซั่นเป็นพวกลูกปืน พวกเฟืองนี่เขาเจ้าก็ไปเอาใส่แบบ มันบอกบ่ถืกครับ มันไปเฮ็ดได้หลายอย่าง พวกอันนี้คือกัน พวกโมเล่คือกันครับ เป็นพวกเกี่ยวกับพวกเครื่องจักร พวกรถสีข้าวจั่งซี้ รถสีข้าว แล้วก็พวกเครื่องเกี่ยวข้าวจั่งซี้ครับ รถเกี่ยวข้าวจั่งซี้ เป็นโมเล่เกี่ยวที่โมเล่กับสายพานนะครับ มีหมดทุกขนาด อ่ะ จั่งใดสำหรับ เนี่ยครับ มีหลายอย่างหลายสิ่ง เบิ่งเอาพี่น้อง มันเป็นเฟืองขบ โอ้ เอาลงมาจักสองตัวนะ เอามาสองตัว สำหรับคลิปนี้พ่อน้องแป้งก็ขอจบไปส่ำนี้นะครับเด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็พ่อน้องแป้งก็ขอฝากกดติดตามไว้นำจักคนด้วยนะครับเด้อ ช่องน้อยๆ จั่งใดพ่อน้องแป้งก็ขอกดไอ้กระดิ่ง แล้วกดติดตามนำนะ สิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ ไป คันผู้ใดต้องการอิหยังก็โทรเข้ามาสอบถามหาพ่อน้องแป้งได้นะครับเนาะ 0984519737 นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้พ่อน้องแป้งก็สวัสดีครับ